สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ นะ ก็จะเล่นโหมด My Faction เหมือนเดิม นี่เข้ามารอละ ก็จะเล่น อีเวนต์นะ ตามที่บอกคลิปที่แล้ว นี่เลย อีเวนต์ Thankful for you all จะปลดล็อกการ์ด Pink Diamond Nikkita Lyons ของรางวัลก็ประมาณนี้ ไม่ได้ลุ้นกระชาเลยโหเซ็ง ก็แมตช์นี้นะ จะเป็น Ladder Tag Match ก็คือไต่บันไดแท็กทีม ก็เลือกมาสองคนนะ แอดมินก็เตรียมรอไว้แล้ว แน่นอนนะ จะเล่น Galaxy Opal Tiffany Stratton ส่วนคู่หูครับ ก็ต้องคนนี้ดิ Galaxy Opal ในอาแจ็ค จัดไปครับ โอ้โห เจอตัวท็อปเลยเหรอ โอ้โห เจอสาวเปียกับมามี
You know, a ladder match is a real proving ground.
โอ้โห
It can literally take a superstar to new heights.
ไม่เคยง่ายครับ
Too many classics to name and too many broken bodies to count.
เก๊กก่อนละกัน
A lot of people made their names off this match.
เฮ้ย อย่าทำเพื่อนเรา
Setting foot in the ring now.
ขัดขวางไม่ได้เลย
Shooting star press.
งั้นตบมามีละกัน
Oh, what a shot.
โอ้ยเผือก ไปสู้ในอาก็ดีแล้วนะ
Running hip attack. What impact.
สลับคู่โดยปริยาย
And Stratton's just rubbing it in her opponent's face now.
เฮ้ย เก๊กครบแล้ว นี่หว่า เดี๋ยว พอพอ
I respect it. I didn't know they had that kind of strength.
ต่อย เออ
Oh, what a chop. That'll wake you up.
มามีอย่ายุ่งนะว่าละ ยุ่งตลอด
That'll fillet your chest.
บอดเวง
Here's my sterling advice for ladder match participants.
ไปเออ
Before you even think of climbing up that ladder, you better make absolutely sure that your opponents are down and out.
เดี๋ยว นี่ก็แม่ขัด กันเองอีกโอ้โห อ่ะแล้ว แต่เลย
The last thing you want is to be interrupted during your climb because you refuse to lay in some extra offense before.
อุ้ย โดน พืช ยอมรับตามตรง
Yeah, you should never pass up on the chance to further incapacitate the competition.
แมตช์ไต่ บันไดนี่โคตรไม่ชอบเลยอะสำหรับ
She's setting it up right on the apron.
แอดมินเนี่ย ทุบแล้วกัน
Extending their opponent's arm out.
เหลืออีก
She'll take things into the ring.
สิบห้า แต้ม เอาไม่มีท่ากระโดด <laughs> โดนดึงลงน้ำข้างบนโห
And up the ladder we go.
เหลือเชื่อตัวใหญ่ไตอ๋อบักบัก โคตรน่าเกลียดเลย
Here she goes, up the rope.
อุ๊ย นี่แน่ ใส่ไม่ตายนะจ๊ะ
Stratton grabs her opponent while she ascends up.
ส่วนควีนก็แก่ไป
Striking while the iron is hot. It is all or nothing at this point.
สาวเปียติดสตัน มาเดี๋ยวดึงความสนใจหมามี
Caught square by the haymaker.
ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องจ้า อ้าวสตันงี้เสร็จ
Golly, that sounded rough.
ครับ รีบแก่หน่อยควีนเร็ว
At this point, this is incredibly ill-advised.
เออชิวเฉย <laughs> ดี ดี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 
You're in the middle of a match. Uh-oh.
เอา พุ่งใส่จบพอดีครับ
Just,
แกะเรียบร้อยนี่
and it's over. Big tag team win there.
โอ้โห ง่ายเฉย
Here are your winners,
ก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายฮะ
Tiffany Stratton and Nia.
หรือเขาบอกว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเหรอ
And they have now been forever immortalized with their win here in this hellacious ladder match.
เออดีครับ แต่ต้องเล่นอีก
Really putting the sports in sports entertainment.
สามแมตช์ นะ ต้องเก็บ
This is a duo that really practiced their teamwork.
รางวัลให้ครบ เดี๋ยวไปรอดูตอนเคลียร์จบแล้วกัน ฉลองชัยหน่อยจ้า ควีนของฉัน แกโดน cash in แน่ <laughs> โอเคครับ ได้มาเรียบร้อยการ์ด Pink Diamond Nikkita Lyons มาดู badge อีกรอบ นี่ก็ประมาณนี้ แอดมินก็ยอมรับเลยว่าคงไม่ได้ใช้การ์ดใบนี้เท่าไหร่หรอก badge ไม่โดนนะมีการ์ดที่ดีกว่าใบนี้เยอะเลย อันนี้เก็บไว้เข้าคอลเลกชันก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละกัน เพราะว่าในโซนกาชาเนี่ย มันไม่มีกาชาที่น่าสนใจนะ มันก็มีแค่หลักๆก็ไอ้ Survivor Series War Game แหละ คือมันมี Persona Card แค่ใบเดียว แล้วก็เป็นตัวที่แอดมินมีแล้ว พูดง่ายๆคือเป็นการ์ดย้อมแมว ก็อาจจะไม่ค่อยเปิดหรอก คลิปนี้ไว้เท่านี้ละกันนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ